สถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด เสนอข่าวสารจากปปช.
คุก 5 ปีอดีตนายกอบต.หนองแวง กาฬสินธุ์เรียกเงินต่อสัญญาจ้างผู้ช่วยครูดูแลเด็ก อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
ข่าวสารจากปปช. ช่วงปปช.เพื่อประชาชน
สำนักงานปปช.เผยแพร่ความคืบหน้าคดีกล่าวหานายนิติพงษ์ ภูติโส เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวง อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์กับพวก คือนายสุริยาวงมาลี เรียกรับเงินจากพนักงานจ้างตามภารกิจตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็ก เพื่อเป็นค่าตอบแทนในการต่อสัญญาจ้าง ซึ่งถูกคณะกรรมการปปช.ลงมติชี้มูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 149 157 เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2563 ที่ผ่านมา ล่าสุดศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาค 4 พิพากษาลงโทษจำคุก 5 ปี พวก 1 รายโดน 3 ปี 4 เดือน
สนับสนุนโดยกองทุนปปช.สมาคมสื่อช่อสะอาดพบทุจริตสกิดปปช.โทร 1205